วันนี้จะพามาแกะดูภายในเพื่อการศึกษาและแนวทางการตรวจซ่อมตรวจเช็คของแอมป์รีเซพเวอร์วินเทจ SANSUI อายุ ห้าสิบสอง ปีนะครับ ตัวนี้ SANSUI หกหกหนึ่ง นะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นกล่องไม้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้สภาพภายในสวยมากๆเลยนะครับ จะมองเห็นทรานซิสเตอร์ขยายจานบินนะครับ วางอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้เบอร์ สอง SC หนึ่ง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  นะครับ ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ เป็นระบบ OCL แล้วกินไฟบวกลบอยู่ที่ สามสิบสอง โวลต์นะครับ แผงไดจะอยู่นี่นะฮะ แผงไดของภาคขยายนะครับ จะอยู่ชุดนี้เลยทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่คืออะไหล่ที่เปลี่ยนไปทั้งหมดจะมี คอนเดนเซอร์นะครับ capacitor นะครับ แล้วก็ตัวทรานซิสเตอร์ไดนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เป็นทรานซิสเตอร์คู่ diff นะฮะ เวลาซ่อมตรวจเช็ครุ่นนี้มันชอบเดือดนะครับ สัญญาณเสียงชอบเดือดออกลำโพงนะครับ ก็ให้ทำการเปลี่ยนเลยนะครับ เนี่ยคู่ diff จะอยู่ชุดนี้นะครับ เล็กๆเนี่ยสองตัวนี้นะครับนะฮะต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์ตรงของแท้เท่านั้นนะครับนะฮะเบอร์ตรงของแท้เท่านั้น แล้วก็วัด gain ขยายให้ดี แล้วก็ recap ให้หมดนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปก็จะ ทำงานได้ตามปกติทุกอย่างครับ ชุดนี้ก็จะเป็นแผงภาครับ เอ เอ็ม และ เอฟ เอ็ม นะฮะสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสวยมากนะครับ แล้วก็ มาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมองเห็นภาค preamp นะครับ อยู่ชุดนี้นะครับ ก็ต้องถอดมาล้างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ด้วย recap ด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ จะอยู่บนชุดนี้ทั้งหมดเลย พวกสวิตช์ต่างๆ ก็ล้างให้สะอาดนะครับ แผงเนี่ยต้องย้ำปิ้นด้วยนะ ชุดนี้ก็ชอบหลวมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การตรวจซ่อมตรวจเช็คของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ ซ่อมง่ายๆ อะไหล่เยอะนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุด protection นะครับ ป้องกันลำโพงนะครับ แล้วก็ตัวไดต่างๆ ถอดออกมา เวลาเราถอดออกมาก็ มาย้ำปิ้นให้หมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยน C เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ ล้างช็อกเก็ตให้ดีนะครับ ตัวนี้ผมก็จะมีคลิปที่เราล้างทำความสะอาดตัวช็อกเก็ตนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ เครื่องนี้แม้จะผ่านกาลเวลามานานนะครับ ห้าสิบสอง ปีแล้วนะครับ ก็ยังสวยงามอยู่ กำลังขับจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ บวก ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ ตัวนี้ Frequency Response นะครับ จะอยู่ที่ สิบห้า เฮิรตซ์ถึง สามสิบ กิโลเฮิรตซ์ Dumping Factor จะอยู่ที่ หกสิบ แล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ สิบ กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ดูเลยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับนะทรานซิสเตอร์จานบินยุคแรกๆนะครับ เป็นระบบ OCL แล้วนะครับ นี่ฮะ รุ่นนี้เสียงดีมากนะครับ อะไหล่เยอะซ่อมง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็มีแบบปรับไฟได้ด้วยนะครับ คลื่นวิทยุก็จะเป็นคลื่นบ้านเรานะครับ พวก selector ต่างๆเนี่ย เวลาเราซ่อมนะครับ เราก็ควรล้างให้เรียบร้อยเลยฮะตัวตัวเนี้ยเจ้าของเก็บดีมากนะครับ selector นี่ล้างออกมาแล้วเงาเลยฮะ ผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ขาจะเงามากนะครับ สวยสะอาดตาเลยจะไม่มีเขม่าเกาะเลยนะครับ นี่ฮะด้านล่างก็จะย้ำปิ้นทำความสะอาดให้เรียบร้อย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับขั้วสัญญาณต่างๆ ก็จะอยู่แบบนี้เลยนะครับ สามารถต่อลำโพงได้สองชุดนะฮะสองคู่สี่ตู้นะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ เป็นแอมในตำนานอีกรุ่นหนึ่งของ SANSUI ที่ให้คุณภาพเสียงได้ดีและราคาไม่แพงมากนะครับ